สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั้มเหรียญ อีเวนต์นะครับมันไม่ใช่เหรียญอีเวนต์นี่มันเหรียญ pass นะครับในเหรียญ pass ใหม่นะครับทุกคนก็เป็นเหรียญอันนี้เอาไว้ที่แบบ ที่มันเอาไว้ซื้อพวกของในร้านค้า pass นะครับนะทุกคนก็คือเหรียญมันก็เอาไว้ดีอยู่ทุกคนเอาง่ายนะดูดีมันมีแบบ lollipop แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ขายด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้โคตรดีนะครับผมนะทุกคนก็ผมแนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะอันนี้โอเคก็วิธีการปั๊มนะครับนะก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนะครับนะมันบอกว่าเราเก็บอีก10,000 XP นะครับนะเราจะได้เพิ่มมาอีก200แต้มนะครับนะหรือ200เหรียญนั่นเองนะครับผมนะก็วิธีการก็เช่นเดิมนะเหมือนกับเราปั๊ม เลเวลนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นแบบปั๊ม XP แทนนะครับปั๊มแบบเหรียญนะครับทุกคนเห็นไหมผมเก็บไปแล้ว 5,000 แต้มนะครับผมนะ 5,000 XP เก็บครบอีก10,000แต้มนะครับก็จะได้แบบ200เหรียญนะครับซึ่งผมปลูก พืชที่แบบว่า โอ้เสียงเกมดังไปปะ พืชที่แบบ rare ๆทั้งนั้นเลยแบบของหายากพวก DY ขึ้นไปนะผมปลูกแบบเต็มสวนเลยทุกคนดูดิเก็บแป๊บเดียวนะก็จะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมลองเก็บดู ผมลองไล่เก็บดูอ่ะ คือมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะ แล้วผมติดอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองไล่เก็บดูฮะ เดินเก็บทั่วสวนเลยครับผมจะบอกให้ โอ้โคตรแหลกอ่ะ <laughs> สวนผมโคตรแหลกอ่ะทุกคน โอเคไล่เก็บนี่เห็นไหมเห็นไหมได้แล้วทุกคนเห็นปะนี่ได้ละ ได้แล้ว200เหรียญนะครับทุกคนโคตรแบบโคตรชิลนะครับอันนี้แล้วก็ปั๊มต่อฮะเก็บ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 คือ10,000แต้มมันแบบแป๊บเดียวเองนะครับนะทุกคนเพราะว่าเราปลูกแต่ต้นไม้แรๆนะครับทุกคนคือแบบ ต้น ผลละ20แต้มป่ะนะครับนะทุกคนเดี๋ยวผมขายแป๊บนึง กระเป๋าเต็มมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละทุกคน โอเคหรือว่าใครที่แบบขี้เกียจกดแบบรัวๆก็ใช้ Harvest ก็ได้ทุกคนจิ้มจิ้มมั่วๆเลยฮะในสวนเรา จิ้มไป จิ้มไป โอ้กำลังเก็บอยู่กำลังเก็บอยู่น่าจะ โอ้ยโอ้ยเต็มกระเป๋าปะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ 4,000 4,000 แต้มแล้วด้วยแป๊บเดียวดูดิ เอ้ามันไม่เก็บเหรอวะ no food ทำไมมันกำลังเก็บนานยังเน็ตผมแน่เลย หรือไม่ก็ อาจจะเยอะเกินนะผมว่าผมเก็บมือดีกว่า <laughs> เก็บมือดีกว่าทุกคน ผมรู้สึกว่าแบบใช้ Harvest แล้วมันเก็บไม่ติดมือมันไม่เก็บให้อ่ะ โอเคอะไรเก็บอย่างงี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้แล้วทุกคน โอเคไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บ โอ้ยชิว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  กระเป๋าเต็ม ขาย ผมบอกเลยว่า combo กับกบ15วิอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรโกงหรือไม่ก็ combo กับพิกซี่ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ combo กับ ไทรเซราทอปนะครับนะ3เขาฮะทุกคน เดี๋ยวดิโอ้ยชิวชิวชิวกี่แต้มละ 8,000 ละแป๊บเดียวเองทุกคนดูดิ เนี่ย ไล่เก็บไล่เก็บ นี่ได้แล้วทุกคน แล้วก็เคลมนะครับทุกคน เห็นปะแป๊บเดียว400เหรียญแล้วทุกคน คือแบบโคตรชิลอ่ะ ดูดิ เนี่ยปั๊มปั๊มปั๊ม แล้วต้องขอย้ายจุดนิดนึงนะครับทุกคน ปั๊มกระเป๋าเต็มเนี่ย อย่างที่บอก <laughs> มันจะมีปัญหาตรงกระเป๋าเต็มนี่แหละ มันจะเสียเวลาฮะ โอเค700ล้าน โอ้แหลกเลย ขายของเยอะเกินเมื่อกี้ เก็บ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  เอาไหมหมด เอาไหมหมด เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะทำไมมันต้นใหญ่จัง ต้นมะพร้าวเหรอโคนโคตรใหญ่ทุกคน <laughs> โคนโคตรใหญ่อ่ะ โอเคไล่เก็บมาไล่เก็บ ปั๊มแต้มนะครับทุกคน ผมบอกเลยว่าแนะนำให้รีบเก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ไอ้ปุ๋ยที่เร่งโตทั้งสวนน่าจะไม่มีมาอีกแล้วนะฮะอันนี้ ให้รีบเก็บไว้เลย สำหรับคนที่ไม่มีกบนะ แต่ผมมีกบแล้วก็เฉยๆอยู่ดีวะใช่ไหม เนี่ย เก็บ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 เนี่ยครบแล้วเนี่ยทุกคนดูดิแป๊บเดียวฮะ600แต้มละดูดิ โคตรง่ายอ่ะทุกคน ขายก่อน ใครมีเทคนิคที่แบบมันเก็บได้เร็วกว่านี้ไหมทุกคน ผมอยากให้มันเก็บแบบปรึ๊บเลยอะทุกคน ผมอยากให้มันมีสเปรย์ไม่ใช่สเปรย์ดิเขาเรียกอะไรนะ เรดาร์นะครับ ในการเก็บผลไม้อะแบบไม่จำเป็นต้อง ติด buff อะไรก็ได้นะทุกคน คือแบบเก็บทั้งหมดที่เป็นผลไม้อะผมอยากให้มันมีมากเลย ดูดิ โอ้ยติดเนี่ย เก็บเข้าไป หามุมดีๆฮะ ส่วนใหญ่อยู่ข้างบน เก็บเก็บ มุดเข้าไปเก็บ <laughs> มุดเข้าไปเก็บอะ เนี่ยทุกคนได้อีกแล้ว โอ้โห ดูดิแป๊บเดียว800แล้วทุกคนดูดิ <laughs> โอ้โคตรไวอ่ะ คือแบบตามปั๊มแบบโคตรชิลเลยทุกคนดูดิ โอ้โหทุกคนได้อีกแล้วเคลมเลยโอ้โหได้มาแล้วฮะ1,000 เหรียญนะครับนะทุกคนแป๊บเดียวเองทุกคนดูดิมีอะไรขายบ้างยังไม่มีอะไรขายเลยเหรอโอ้โห เว้ยได้อีกแล้วทุกคนแป๊บเดียวฮะดูดิ1,200นะครับเราสามารถที่จะเก็บได้เรื่อยๆนะครับมันไม่มีจำกัดนะครับผมจะบอกไว้ให้นะคือแบบโคตรชิลเลยทุกคนดูดิเห็นไหม เราก็มานั่งเก็บเรื่อยๆฮะ <laughs> อีกแล้วทุกคนผมเก็บเต็มอีกแล้วทุกคนดูดิ 1,400แล้วครับโคตรง่ายครับผมเดี๋ยวเอาสักแบบ 2,000 ก็แล้วกันนะเอาจริงๆนะหรือไม่ต้องก็ได้จริงๆอ่ะแล้วแต่นะ คือแบบผมเริ่มขี้เกียจแล้วทุกคนมันผมเก็บแป๊บเดียวเองนะจริงๆอ่ะประมาณสัก10 นาทีได้มั้งนะครับทุกคนเพราะว่าเราเก็บได้เรื่อยๆอ่ะเก็บรัวๆเก็บเร็วๆนะครับ10 กว่านาที เห็นไหมเก็บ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  นี่ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมจะเก็บแล้วดูแต้มนะทุกคนดูแต้มนะ ดูนะ ดูดิขึ้นไวไหม <laughs> ขึ้นไวไหม ดูดิ ขึ้นรัวๆฮะถ้าเราเก็บอ่ะ ดูดิดูดิ โอ้ขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆฮะอีก 2,000 อีก1,000 เดียวครับ เรียบร้อยได้อีกแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะก็เอาเป็นว่าเทคนิคปั๊มนะก็มีประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบเหรียญนี้เยอะๆเอาไว้ซื้อ lollipop นะครับแล้วก็ไอ้พวกโกออนนี้นะครับผมแนะนำให้รีบหานะแต่มันก็ไม่มาสักทีนะผมไม่แน่ใจว่าราคามันเท่าไหร่วะมันราคากี่เหรียญนะทุกคนผมแต่ผมเล่นผมยังไม่เจอมันมาเลยนะจริงๆนะโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากร้านสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับผมในร้าน Nemo Shop นะสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆโกงๆนะสำหรับ map Grow a Garden นะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะก็ยังมีบริการรับ gift game pass ทุก map นะแล้วก็รับฟาร์มทุก map เช่นกันนะลองเข้าไปดูกันได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะเอาว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye